ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ข้างๆคุณพิตราภรณ์นะครับบุญยรัตนพันธ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ทางเมืองไทยเนี่ยเป็นแกนหลักสำคัญเลยในการจัดงานสสสจอมบึงมาราธอนในครั้งที่ 31 นี้นะครับผม
ค่ะ
ขอทราบคอนเซปต์ในงานนี้หน่อยครับว่ามีความเป็นมายังไงแล้วจัดทำเพื่ออะไรบ้างครับผม
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยนะคะเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องการออกกำลังกายเพราะว่าเรื่องของการ
ครับ
preventive เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ถ้าเรามีการออกกำลังกายร่างกายเราก็จะสมบูรณ์แข็งแรงใช่ไหมคะเราก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้การสนับสนุนเรื่องของกีฬามาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ครับครับ
ถามว่าแล้วเมืองไทยประกันชีวิตมาเนี่ยเราทำอะไรบ้างเราเองเนี่ยเป็นบริษัทด้วยความสุขของรอยยิ้ม
ใช่
นะคะเราก็เลยบอกว่าเนี่ยเขามีประกวดแฟนซีบอกงั้นเราเอาคอนเซปต์อะไรดีเอา
ครับ
Smile Village ดีกว่าตอนแรกเนี่ยก็คุยเอ๊ะจะมีเงินรางวัลไหมบอกไม่เอาไม่เอาทุกคนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนมาก็ได้ของระลึกทั้งได้ของที่ระลึกเหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะทุกคนก็จะได้แสดงเพราะอาจารย์ก็บอกว่านี่คอยดูสิเดี๋ยวมีคนจะแบบแบกตุ่มไว้บนหัวมีขำๆอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีค่ะทุกคนมีความสุขมาด้วยกันนะคะแล้วก็
ครับผม ครับ
เราก็สนับสนุนพวกกองเชียร์มีอุปกรณ์เชียร์มามีน้ำดื่ม
ครับ
มีอะไรมาร่วมเพื่อให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้ทุกคนได้มีความสุขนะคะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักวิ่งเราก็จะทำประกันอุบัติเหตุเดินทางให้นะคะทุนประกันคนละ
อืม อือฮึ
100,000 บาท
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่ได้เรียนชี้แจงไปว่าก็ขอให้ตรวจสอบในเรื่องของการลงทะเบียนไปด้วยนะคะว่าถูกต้องเพราะว่าบางคนเนี่ย ถึงวันจริงเปลี่ยนตัวพอหลักฐานไม่ตรงเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะคะอยากจะให้แบบตรงเพราะว่ามีเรื่องของอายุของที่อยู่ต่างๆด้วยนักวิ่งจะได้มีความมั่นใจอะค่ะแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครได้ใช้บริการหรอก
ครับ ครับผม ครับ อา ครับ
นะคะเราก็ไม่อยากให้ใครจะต้องมาเคลมเพียงแต่ว่าให้มีความมั่นใจไหนๆมาแล้วมาให้เต็มแพ็กเกจ
ครับ ครับ
คุณมามีความสุขคุณมาออกกำลังกายแข็งแรงเรามอบความคุ้มครองให้กับคุณค่ะ
อืมตามสโลแกนนี้เลยครับมันเต็ม max ปกป้องเต็ม steam นะครับ
ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนะครับก็อยากจะให้ทาง คุณพี่นะครับช่วยชักชวนนะครับทางคนไทยนะครับทุกๆคนนะครับให้หยิบรองเท้าผ้าใบนะครับออกมาวิ่งเพื่อสุขภาพกันหน่อยครับผม
ค่ะก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนทุกๆคนเนี่ยนะคะขอให้เริ่มง่ายๆก่อนอย่างตอนนี้ตัวตุ๊กเองเนี่ยตุ๊กก็เริ่มง่ายๆโดยการที่เอาผ้าใบเนี่ยแล้วเรามาเดินก่อนนะคะเราก็เริ่มเดินออกกำลังอย่างบ้านอยู่ใกล้สวนจตุจักรเราก็เริ่มเดิน 3.5 กิโลค่อยๆเดินทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แล้วเมื่อกี้เนี่ยทางวิทยากรก็บอกว่าค่อยๆสิครับเราเดินแล้วค่อยสลับวิ่ง
ครับ อืม
เดินสลับวิ่ง
สับวิ่งครับ
ก็คิดว่าก็ยังแซวอยู่บอกเนี่ยตั้งแต่เรียนเลิกเรียนพละมาเนี่ยคิดว่าตัวเองวิ่งไม่เป็นแล้วนะแต่เขาบอกต้องได้สิครับเราต้องทำได้คือคนเรานะถ้ามีเป้าหมายเนี่ยมันก็จะดีนะคะเพราะว่าอย่างเราเนี่ยการที่เราไปออกกำลังกายในสวนสาธารณะ สวนสาธารณะเองเนี่ยอากาศก็บริสุทธิ์ร่างกายแข็งแรงเรามีเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยาก
ครับผม ถูกต้องครับ ใช่ได้มิตรภาพด้วย ใช่ครับ
นะคะที่ว่าตอนแรกก็เขินน่ะเคยไปออกกำลังกายในฟิตเนสอยู่เหมือนกันเอ๊ะยังไงแต่ว่าไปสวนสาธารณะมันดีนะในการที่เริ่มต้นออกมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะแล้วก็ร่างกายก็จะแข็งแรงแล้วรับรองอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลลดค่ะ
<chuckles> อืมแน่นอน
ค่ะ
ใช่อันนี้คือส่วนสำคัญเลยนะครับ
ดีค่ะ ใช่
ครับ
ก็อยู่สำคัญที่ตัวเราอะค่ะนะคะก็ขอให้ก้าวขาออกจากบ้านมาไม่ยากหรอกจะน้อยจะมากค่อยๆเพิ่ม
ถูกต้องครับ ใช่อยู่ที่ใจเราด้วยครับ
อยู่ที่ใจค่ะ
ครับผมขอขอบพระคุณพี่มากครับผมขอบพระคุณมากครับครับ
ค่ะ ค่ะ